สวัสดีค่ะพบกับครูทรายนะคะ เรื่องสุดท้ายละคลิปที่เป็นเนื้อหานะคะ เรื่องสุดท้ายของพันธะเคมีเนาะคือการใช้ประโยชน์ของสารประกอบไอออนิก สารโคเวเลนต์แล้วก็โลหะ เป็นเรื่องเบาๆมากนะคะ ตรงนี้ก็มาดูกันเลยนะคะ ดูตัวแรกนะคะ เขาจะให้นักเรียนเนี่ยสังเกตสมบัติของสารแต่ละประเภทเนาะประเภทแรกก็คือเป็นสารประกอบไอออนิกสำหรับสารประกอบไอออนิกเนี่ยเขายกตัวอย่างมาให้ 3 ตัวโซเดียมคลอไรด์โพแทสเซียมไอโอไดด์แล้วก็แคลเซียมฟลูออไรด์สังเกตว่าลักษณะที่เห็นเนี่ยจะเป็นของแข็งไม่นำไฟฟ้า จุดเดือดจุดหลอมเหลวหลักประมาณเนี้ย600 800 พันกว่า 2,000 ถือว่าสูงนะคะ ต่อไปมาดูสารโคเวเลนต์สารโคเวเลนต์นะคะที่เขาให้มามีแก๊สไฮโดรเจน มีเอทานอล มีน้ำตาลทราย ปรากฏว่ามันมีอยู่ทั้ง 3 สถานะเลยนักเรียน แก๊สก็มีของเหลวก็มีของแข็งก็มีนะคะ การนำไฟฟ้าคือไม่นำไฟฟ้าทั้งหมด จุดเดือดจุดหลอมเหลวนะคะ ส่วนใหญ่ติดลบนะ แปลว่าต่ำมากนะคะ สุดท้ายค่ะคือตัวโลหะสำหรับตัวโลหะนะคะเขาให้มาเหล็กทองแดงโครเมียม ส่วนใหญ่เป็นของแข็งนะ มีบอกแล้วว่ามีตัวยกเว้นคือปรอทตัวเดียวที่เป็นของเหลวที่อุณหภูมิห้องนะคะนำไฟฟ้าได้ทั้งหมด จุดเดือดจุดหลอมเหลวก็คือสูงมาก ตรงนี้ก็เป็น 3 ลักษณะ3พันธะที่มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ทีเนี้ยพอเวลาสารประกอบแต่ละชนิดมีสมบัติบางอย่างคล้ายกัน สมบัติต่างบางอย่างต่างกัน ก็เลยมีคนนำมาใช้ประโยชน์เนี่ย เราก็จะต้องคำนึงถึงสมบัติเหล่านี้ก่อนที่จะเลือกสารมาใช้ประโยชน์ใช่ไหมคะ อย่างเช่นตัวแรก อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆเนาะ ตัวแรกเช่นแอมโมเนียมคลอไรด์กับซิงค์คลอไรด์ เราดูเราก็เห็นแล้วว่าโอเค อันนี้ไอออนบวก อันนี้ไอออนลบเนาะ ไอออนิก อันนี้ไอออนบวกไอออนลบเป็นไอออนิก ดังนั้นแปลว่า เมื่อมันเป็นสารประกอบไอออนิก และพิเศษตรงที่มันเป็นไอออนิกที่ละลายน้ำด้วย พอเวลามันละลายน้ำปุ๊บ มันก็จะแตกตัวเป็นไอออนบวกไอออนลบละลายน้ำได้ เขาก็เลยเอาไปใช้ประโยชน์ก็คือเอาไปเป็นสารละลายอิเล็กโทรไลต์ในถ่านไฟฉาย ต้องบอกแบบนี้ว่าอิเล็กโทรไลต์เนี่ยคือสารที่เป็นไอออนที่แตกตัวละลายในน้ำได้ ส่งผลให้มันนำไฟฟ้าได้นะคะ เขาก็เอาไปเป็นอิเล็กโทรไลต์ในถ่านไฟฉายนะคะ ตัวต่อไป ตัวอย่างตัวต่อไปคือโพลีไวนิลคลอไรด์หรือว่า PVC นะคะ PVC ตรงนี้เป็นสารโคเวเลนต์แล้วก็ไม่นำไฟฟ้าด้วย ดังนั้นพอมันไม่นำไฟฟ้าเราก็เอาไปใช้สำหรับป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดจากกระแสไฟฟ้าเนาะเขาก็เอาไปใช้เป็นฉนวนไฟฟ้าที่หุ้มไฟฟ้า บางคนบอกว่า เอ๊ะ PVC ชื่อคุ้นๆ ตัวเดียวกันกับที่ใช้ทำท่อสีฟ้านะ ท่อ PVC นะคะ แต่ว่าเขาก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง ตัวต่อไปนะคะซิลิคอนคาร์ไบด์ซิลิคอนคาร์ไบด์ตรงนี้เป็นสารโคเวเลนต์โครงร่างตาข่ายนะคะ มีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงมากๆนะคะ แล้วก็มีความแข็งแรงมากๆเนาะ เนื่องจากตัวโคเวเลนต์โครงร่างตาข่ายเนี่ย เขาจะมีการยึดเหนี่ยวกันที่แบบเป็นเรียกว่าอะไรอะเป็นสามมิติอะยึดเหนี่ยวกันด้วยแบบต่อเนื่องกันไปแล้วก็แข็งแรงมากๆนะคะ ก็เลยเอาไปทำเครื่องบดเครื่องโม่แล้วก็หินลับมีด นะคะต่อไปคือทองแดงอลูมิเนียมพวกนี้เป็นโลหะนะคะก็เลยนำไฟฟ้าได้ดีก็อาจจะเอาไปใช้เป็นตัวนำไฟฟ้านะคะทองแดงเนี่ยนำไฟฟ้าได้ดีกว่าอลูมิเนียมก็มาใช้เป็นตัวนำไฟฟ้าในสายไฟตามบ้านนะคะแต่ว่าอลูมิเนียมเนี่ยถึงจะนำไฟฟ้าได้ไม่ดีเท่าเนาะแต่ว่าจุดเด่นของเขาเนี่ยคือเบาดังนั้นเขาก็ไม่ได้โดนทอดทิ้งเนาะเขาก็จะได้รับการเลือกสารเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ในบางอย่างที่เหมาะสมมากกว่าเช่นตามเสาไฟฟ้าแรงสูงที่ต้องการน้ำหนักเบาๆนะคะก็จะเป็นตัวอลูมิเนียมตัวนี้นะคะเพื่อ ลดน้ำหนักแล้วก็ถูกกว่าด้วยนะคะลดค่าใช้จ่าย นะคะหรืออีกกรณีหนึ่งนะคะจะเป็นกรณีของอลูมิเนียมเหล็กหรืออะไรพวกนี้นำความร้อนได้ดีก็จะเอาไปทำภาชนะสำหรับทำอาหารทำหม้อทำกระทะอะไรพวกนี้ นะคะ โอเคตรงนี้ก็พูดถึงความรู้เพิ่มเติมนิดหน่อยเกี่ยวกับนาโนเทคโนโลยีนะคะนาโนเทคโนโลยีเนี่ยเป็นการ จัดการเกี่ยวกับวัสดุนะคะเพื่อทำสารให้ใช้ประโยชน์ได้ในระดับที่ลึกซึ้งมากขึ้นเพราะว่านาโนเทคโนโลยีเนี่ยคือในระดับที่เล็กมากๆเนาะในระดับนาโนเมตรนะคะก็อาจจะเอาไปทำวัสดุทำอุปกรณ์หรือว่าบางครั้งเนี่ยสมบัติของสารที่เป็นขนาดปกติเป็นสมบัติอย่างนึงแต่พอเวลาเราทำให้มันอยู่ในระดับนาโนเนี่ยสมบัติมันก็อาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ทำให้เอาไปใช้ประโยชน์ตามต้องการได้นะคะตัวอย่างก็เช่นแกรฟีนคาร์บอนนาโนอะไรพวกนี้นะคะอันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีที่พวกเราก็ควรจะรู้จักไว้ นะคะ ตรงนี้หมดละสรุปให้ทั้งหมดอีกหนึ่งรอบนะทั้งบทนะคะสารในชีวิตประจำวันนะคะส่วนใหญ่ไม่อยู่ในรูปอะตอมเดี่ยวอยู่ในรูปหลายๆอะตอมซึ่งหลายๆอะตอมอาจจะเป็นชนิดเดียวกันหรือต่างชนิดกันก็ได้ยึดเหนี่ยวกันด้วยพันธะเคมี แบ่งออกเป็นพันธะไอออนิกพันธะโคเวเลนต์แล้วก็พันธะโลหะ นะคะตัวพันธะไอออนิกเกิดจากการยึดเหนี่ยวระหว่างประจุไฟฟ้าไอออนบวกไอออนลบไอออนบวกให้อิเล็กตรอนนะคะไอออนลบเกิดจากการรับอิเล็กตรอนเกิดประจุไฟฟ้าแล้วก็มายึดเหนี่ยวกันนะคะ สารประกอบไอออนิกเนี่ยส่วนใหญ่มักเป็นผลึกของแข็งเปราะจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงเพราะว่าเป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างไฟฟ้านะคะ บางตัวก็อาจจะละลายน้ำได้มีตัวยกเว้นที่ละลายน้ำไม่ได้ตรงนี้ก็ดูพิจารณาอีกทีแต่ถ้ามันละลายน้ำได้เนี่ย เวลามันนำไฟฟ้าเนี่ยต้องละลายเอาใหม่เวลาพิจารณาการนำไฟฟ้าเนี่ยต้องพิจารณาว่าของแข็งเนี่ยมันไม่นำไฟฟ้าแต่ถ้ามันหลอมหรือละลายน้ำก็จะนำไฟฟ้าได้ นะคะ ส่วนพันธะโคเวเลนต์นะคะเกิดจากการยึดเหนี่ยวของ2อะตอมซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นธาตุอะโลหะมีการโคเวเลนต์การแปลว่าใช้อิเล็กตรอนร่วมกันนะคะส่วนใหญ่ก็จะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวต่ำไม่ละลายน้ำไม่นำไฟฟ้า แล้วก็จะมีตัวยกเว้นคือสารโคเวเลนต์ที่ เรียงตัวยึดเหนี่ยวกันต่อเนื่องกันไปใน3มิติ พวกนี้เรียกว่าสารโครงร่างตาข่ายนะคะ จะมีจุดเดือดจุดหลอมเหลวสูงมาก สุดท้ายค่ะพันธะโลหะ ก็จะเป็นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโปรตอนในนิวเคลียสซึ่งเป็นประจุบวกละเพราะว่า มันจ่ายอิเล็กตรอนออกไปแล้วมันให้อิเล็กตรอนออกไป กับอิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่อิสระของใครก็ไม่รู้อิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่อยู่นะเรายึดได้ทั้งหมดนะคะ โลหะส่วนใหญ่เป็นของแข็ง ผิวมันวาว เราก็ต้องย้อนได้นะว่าทำไมมันถึงมีสมบัติแบบนี้นะคะ ตีให้เป็นแผ่นดึงเป็นเส้นได้นำความร้อนนำไฟฟ้าได้ดี จุดเดือดจุดหลอมเหลวสูง ตรงนี้ครูไม่พูดซ้ำแล้วนะ ทุกสมบัติที่พูดมา เราต้องรู้ว่าที่มันเป็นแบบนี้เพราะอะไร เพราะอะไร เพราะอะไร เพราะอิเล็กตรอนมันเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะคะ โอเค เมื่อมันสมบัติต่างกันนะคะ ก็ทำให้เราต้องเลือกเอามาใช้งานตามความเหมาะสม ตรงนี้ถ้าใครไม่ได้จริงๆต้องย้อนกลับไปดูที่ในส่วนของพันธะโลหะนะคะ โอเค สุดท้ายละ เดี๋ยวคลิปที่เหลือนะคะ จะเป็นการเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบท เป็นการเช็คจริงๆแล้วว่าเราเข้าใจจริงๆหรือเปล่านะคะ ก็ถ้าใครทำมาได้ก็ทำมาล่วงหน้าแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะคะ แล้วก็ อยากได้คลิปแบบไหนนะคะ คอมเมนต์กันเข้ามา เรียนบทไหน ไม่ใช่แค่อยากได้คลิปแบบไหนอะอยากได้บทไหนนะ คอมเมนต์กันเข้ามา เพราะว่าตรงนี้ก็กำลังจะจบบทละ หรือว่าใครไม่อยากให้ครูอธิบายกับหนังสือแล้ว อยากได้เป็นชีตอยากได้เป็นสรุปอะไรเงี้ย ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจบโปรเจกต์หนังสือตรงนี้ ครูก็อาจจะมีคอนเทนต์อะไรที่ ก็ขึ้นอยู่กับคนดูแหละนะ ขึ้นอยู่กับนักเรียนว่านักเรียนอยากให้ครูทำแบบไหนก็ เป็นตามนั้นนะ ดังนั้นคอมเมนต์ของนักเรียนนะคะคำแนะนำของนักเรียนนะสำคัญสำหรับครูมากก็ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วกันนะ ก็จะพยายามอ่านพยายามตอบให้ได้มากที่สุดนะคะทำล่วงหน้ามานะสำหรับแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย